จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้ โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลาอุทิศตน ไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อ ถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
้ ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหน สมัครใจร่วมทำความดี รู้รักรู้สามัคคี ปัญหามีช่วยกันแก้ไข ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ด
จิตีอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
ทุกชาติทุกศาสนา ร่วมศรัทธากันทุกคน เพื่อผลประโยชน์ชุมชนมั่นคงถาวรผ่องใส ราชการเอกชน ประชาชนร่วมมือร่วมใจ สร้างเสริมคุณภาพงานให้พี่น้องไทยอยู่ดีกินดี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
สวัสดีครับกับผมร้อยตรีเกิดเกียรติคงรุ่งจิตอาสาพระราชทานกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ยี่สิบห้าชื่อเล่นหมดกายครับ ครับวันนี้นะครับเราก็ยังอยู่กันที่เดิมนะครับ บ้านพรผู้สร้างนะครับก็จะพาท่านผู้ชมทางบ้านนะครับมารับชมกิจกรรมและบรรยากาศดีๆในในพื้นที่นี้นะครับก่อนจากก่อนที่จะพาท่านผู้ชมไปรับชมนะครับก็อยากจะฝากท่านผู้ชมทางบ้านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับ เพื่อรับฟังข่าวสารการทำกิจกรรมจิตอาสาของพวกเรานะครับ รวมไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านที่ อยากจะร้องทุกข์หรือให้เราช่วยเหลือในเรื่องอะไรนะครับสามารถติดต่อมาได้สามช่องทางดังนี้นะครับหนึ่ง คอมเมนต์มาใต้ไลฟ์สดเรานะครับสอง inbox มาทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับและสามสายด่วนหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ครับเรายินดีที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็ต่อจาก อี พี ก่อนนะครับเราก็ยังอยู่ที่บ้านพรผู้สร้างนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะพาไปชมโซนกิจกรรมที่ ที่เขาจะทำกันในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ ซึ่งวันนี้วันนี้ไม่ไม่ใช่วันหยุดสุดสัปดาห์แต่ว่าก็จะพาไปชมด้านในนะครับรวมไปถึง พื้นที่สถานที่ต่างๆนะครับที่ อี พี ก่อนเรายังไม่ได้พาไปชมให้หมดนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะพาไปชมนะครับ
นะ
ตรงนี้นะครับก็ถ้าเป็น วันหยุดสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับก็จะเป็นตลาดธรรมชาติวิถีพรผู้สร้าง ก็จะมีสินค้าจากชุมชน ผักผลไม้นะครับที่ว่าเกิดขึ้นจากที่แห่งนี้แล้วเอามาขายใช่ไหมครับครับ
ใช่ครับผมสินค้าอันนี้
ก็จะเป็นซุ้มมีทั้งอาหาร
อันนี้ก็จะเป็นขนมจีน
ขนมจีนอ๋อ มีเครื่องหมายฮาลาลนะครับสามารถอิสลามก็ทานได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
จะสังเกตนะครับพื้นที่จะมีจุดทิ้งขยะค่อนข้างเยอะเพื่อที่จะ ให้เพียงพอต่อคนมา
ใช่ครับ
เที่ยวชมนะครับเพราะว่า
ครับ
ตั้งแต่เดินเข้ามานี่ไม่เห็นขยะหล่นอยู่พื้นเลยใช่
ไม่เห็นขยะ ครับ
ตรงนี้มี เสื้อชูชีพด้วยนี่คือมีมีจุดเล่นน้ำใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับเล่นน้ำเล่นสไลเดอร์อะไรเนี่ยเพราะว่า เราจะต้องป้องกันความปลอดภัยใครที่ลงเล่นน้ำต้องมาสวมเสื้อชูชีพทุกคนครับ
อ๋อ ครับอ๋อไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ต้องสวม
ใครที่ไม่สวมชูชีพคือไม่ให้ลงครับ
ครับ
ครับผม
มีทั้งไซส์เด็กไซส์ผู้ใหญ่นะครับนี่
ใช่ผมครับผมใช้เด็กใช้ผู้ใหญ่มีหมดเลย
มีปั่นจักรยานน้ำ
อ่า
บริการเสื้อชูชีพ
อ่า ตรงนี้
พิพิธภัณฑ์อนุรักษ์วิถีไทยอ๋อ
อ่าในพิพิธภัณฑ์ถ่ายได้นี่
ครับ ตอนนี้จะแสดง เกี่ยวกับวิถีชุมชนวิถีโบราณที่สืบทอดกันมาใช่ไหมครับ
ครับผม
เหมือนอันนี้นี่ บ้านผมยังยังมีอยู่
<laughs>
โม่หินใช่ไหมครับโม่
เออใช่โมหิน
โม่แป้ง
โมแป้ง
อืม
อันนี้ที่ตำข้าว
อันนี้ก็ที่กด ทำขนม
อืม
มีครกสมัยก่อน
อันนี้ครบสมัยก่อน
ที่เขายังไม่มีเครื่องสีข้าวเขาจะใช้การตำใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ตำ
นี่ตามนี่อย่างนั้นเนี่ย
อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ ไว้เก็บข้าวแกะใช่ไหมครับอาจารย์
แกะแกะแกะไว้นั่นข้าวครับผม
แกะเกี่ยวข้าว
ครับ นี่ข้าวไรเบอรี่อันนี้ข้าวสังหยด นี่ก็ไม่ข้าว
ก็ถ้า ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับถ้ามีบุตรหลานสามารถพามาเยี่ยมชมที่นี่ได้เลยนะครับเป็นทั้งศูนย์การเรียนรู้ให้กับเด็กๆเยาวชนนะครับรวมไปถึงเป็นสถานที่ทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวนะครับ
อันนี้เป็นสีฝัด
อ๋อ
พอเราตำข้าวตำอะไรเสร็จเราก็เอามาใส่ในนี้เพื่อที่จะแยกเม็ดข้าวเม็ดอะไร
อืม
ออกให้ดีอย่างเงี้ย
จะเห็นว่าโซนกิจกรรมนี้ค่อนข้างกว้างนะครับมีหลายกิจกรรม
ครับผมนี่ส่วนส่วนกิจกรรม ตอนนี้เขากำลังทำนี่
อันนี้ยกยอโบราณ
นะอันนี้ที่ศาลยกยอโบราณพอดีไอ้ไอ้มันขาดทีนี้ยังไม่ได้ทำ
อ๋อครับ
อันนี้ก็จะเป็นที่ให้
นั่งเล่นนั่งทำกิจกรรม
นั่งเล่น ทำกิจกรรมกันครับ
อ๋อ
นี่ก็จะเป็นโซนกิจกรรมหมดเลย นี่จะเป็นโซนกิจกรรมเนี่ยโซนเหมือนกับ เขาอ่า ระบายสีปลายปูกันปุ๊บเขาก็จะให้ มานั่งทำกันตรงนี้ครับนั่งทำกันตรงนี้ใช่
อ๋อ นั่งทำเป็น พวกตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์
ตุ๊กตาปูนปั้นเปเตอร์หรือระบายสีหรืออะไรก็จะมานั่งทำกันตรงนี้
อืม
หรือใคร อยากจะ ชอบบรรยากาศตรงนู้นก็ได้อย่างเงี้ยนั่ง อย่างเงี้ยครับ
มีจุดล้างมือจุดล้างมือมีเยอะอยู่นะครับ
จุดล้างมือว่าอยู่ด้านหลัง <laughs> ครับผม
เออ
มี ไอติมสตรอเบอรี่โยเกิร์ตอะไรเงี้ยแล้วก็มีนั่นด้วย กิจกรรมวาดภาพเหมือนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ
มันกำลังทำปุ๋ยหมักกัน
อ๋อที่เสียงเครื่องนี่คือทำปุ๋ยหมักอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมอันนี้มีบ้านทราย เบส
กิจกรรมต่างๆนี่ครับเหมือนร้อยลูกปัดทาสีหรือแต่งหน้าเค้กนี่ก็จะมี
อ่า
อ่าคนดูแลประจำจุดอยู่ใช่ไหมครับก็เป็นคนในชุมชนนี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ เด็กเด็กนักเรียนของเด็ก ของเด็กนักเรียนโฮมสคูลของ
อ๋อ
ครับผมเขาก็จะมาอยู่
ก็ที่บอกว่าที่ว่าเขาแต่ละคนก็จะมี ความเด่นในแต่ละเรื่องไปใช่คนนี้ก็เด่นเรื่องวาดภาพ
ใช่ครับ ใช่
ซ่อมรถเลี้ยงสัตว์อะไรนี้ตัดผมอ๋อ
ครับผม อ่า
ครับ
อย่างนี้จะเป็นครัวจิ๋ว
อ๋อ ก็จะทำอาหารกันตรงนี้
มาทำอาหารเด็กๆพาครอบครัวมาแบบเนี้ยแต่งหน้าเค้กทำข้าวผัด ทำอะไรเงี้ยครับ
อืม
ส่วนนี้ก็จะเป็น โซนกิจกรรมตักปลาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ มีประกัดด้วย
อันนี้ก็ มีปลากัดด้วยมีปลากัดด้วยมีอะไรด้วย มีตักปลาเดี๋ยวพอดีเราปิดปิดอยู่
ใช่
มันจะมีปลาอยู่ในเนี้ย
อ๋อ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์วันหยุดก็จะ
วันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนี่จะคือจะจะสวยงามกว่านี้
อ๋อครับ แต่เข้ามาในนี้นี่ร่มรื่นมากแล้วก็กิจกรรมเยอะ
ใช่ครับกิจกรรม
ก็คือถ้ามาพาครอบครัวมานี่สามารถอยู่ได้ทั้งวันเลย
ทั้งวันเลยใช่ครับอันนี้ก็
มีอาหารพร้อมมีที่เล่นที่นั่งพักผ่อน
ใช่มีที่เล่นครับผมมีอันนี้อันนี้ป้อนนมปลาคาร์ฟ ป้อนนมปลาคาร์ฟก็เขาจะเอาอาหารใส่ในขวดนมแล้วก็ให้เขากิน อะไรอย่างเงี้ยครับ
มีประกัด
ปลากัดใช่ ถ้ามีผมจะทำให้ดูตัวอย่างหน่อยมันกินยังไง นี่มีตัวอย่าง อ่านี่มีปลากัดปลากัดก็น้องๆเขาก็เพาะพันธุ์เองอะไรเองอย่างเงี้ยครับ น้องๆเด็ก
โดมฝั่งนู้นก็ปลูกผักใช่ไหมครับ
ๆใช่อันนั้นอีกดวงหนึ่งอันนี้ก็จะไอโซนอ่าอันนี้ก็เป็นแพะ
อืม
โซนกิจกรรมป้อนนมแพะให้อาหารแพะยี่สิบบาท
ส่วน อ๋อ
ก็อยู่ตรงนี้เดี๋ยวพอพอวันเสาร์อาทิตย์เขาก็จะเอาแพะมา
อืม ถ้าวันเวลาปกติแพะก็จะอยู่ในคอกของเขา
ในข้อกของเขาเหมือนเดิมใช่ครับ เออแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นให้กระต่าย
อืม
พอวันพอวันเสาร์อาทิตย์เราก็จะเอากระต่ายมาไว้เนี่ยประมาณสิบตัวสิบห้าตัวสิบตัวอะไรเงี้ยครับ
อืม
เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวมาพาลูกๆเด็กๆมาให้อาหาร
อ๋อ
กระต่ายให้อะไรจับกระต่ายหรืออะไรนี่ก็อยู่ตรงนี้ครับ
อืม
อืมแต่วันเนี้ยมันไม่ไม่ได้มี
เหมือนพวกกิจกรรมต่างๆแบบป้อนอาหารให้กระต่ายให้อะไรเนี่ยครับ มีค่าใช้จ่ายเนี่ยเราสามารถสแกนจ่ายได้ใช่ไหม
ได้สแกนก็ได้ครับจ่ายสดก็ได้
ใช่ใช่ เพราะว่าบางบางพื้นที่ไปแล้วเขา
ไม่มี
รับแต่เงินสดอย่างเนี้ยครับซึ่งเดี๋ยวนี้บางคนเขาไม่สะดวกพกเงินสดอย่างเนี้ย
อ๋อ
ก็ถ้าถ้ามีสแกนนี่ก็สะดวกเลยใช่ไหม
ใช่ครับสแกนได้ สแกนได้สแกน จริงๆว่าจะไปทางนี้เดี๋ยวมันทางไม่ดีอย่าไป
อ๋อ
เมื่อแพะจะอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราค่อยเดินมาทางนู้นได้ป่ะ
ไป อ๋อเดี๋ยวอ้อมอ้อมไปฝั่งนี้ก็ได้ครับได้โอเค
นี่ครับประมาณนี้ที่ว่าโซนกิจกรรมมันก็จะมีประมาณนี้
อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปดูแพะกันต่อใช่ไหมครับ
เดี๋ยวไปดูกระต่ายอ่า ราวกระต่ายที่ว่าก่อนที่เราจะเอามาที่เนี่ยเราเราจะไปเขาจะให้เขาอยู่ตรงนู้น
อ๋อ
หลังสวนอาหาร
ครับเดี๋ยวก็ไปอีกหนึ่งจุดนะครับชม กระต่ายชมแพะนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสวนอาหารใช่ไหมครับใช่
ใช่ครับผมวันนี้สวนอาหาร
วันธรรมดาก็เปิดนะครับใช่
วันธรรมดาเปิดทุกวันเลยครับ
อืม
เปิดทุกวันสวนอาหารไว้รับรับแขกทุกวันเลย
อาหารที่นี่จะไม่ใส่ผงชูรส
ใช่ครับผม
อืม แล้วก็พวกผักอะไรต่างๆก็ได้มาจากที่เราปลูกกันใช่ไหมครับแล้วก็มา
ใช่ครับใช่ครับ
อืม อ่านี่จุดชมกระต่ายนะครับ
อันนี้เข้าไปชมได้
ครับเข้าทางไหนครับทางนี้ใช่ไหมครับ
เนี่ยอ่าใช่ครับทางนี้
อ๋อเข้าได้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม
เอานี่
ว้า
อืม อ๋อมีนกด้วย
มีนกด้วยอย่างเงี้ยครับ
อันนี้นี่นกแก้วใช่ไหมครับ
อันนี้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 เขาจะเป็นผู้ดูแลฐานนี้
ดูแลโซนนี้ฐานนี้
ใช่ต้องถามคนนี้ได้เลย
<laughs> ครับสวัสดีครับ ตัดขนกระต่ายอยู่ครับ อ๋อ อ๋อ อันนี้เลี้ยงสวยงามใช่ไหมครับกระต่าย อันนี้หนูหนูตะเภาใช่ไหมครับหรือว่าหนูอะไร
ใช่ค่ะ อ่าหนูผสมค่ะเป็นหนูขวัญค่ะ
อ๋อเขาก็เลี้ยงรวมกับกระต่ายได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะได้
เด็กๆน่าจะชอบนะครับโซนนี้
ใช่ค่ะธรรมดาถ้าเกิดว่าเด็กๆกลับมาเนี่ยคือเราจะ อันนี้เศษพวกนี้จะจะไม่มีเพราะว่าวันนี้ตอนตอนเช้าเขาต้องกินนะคะ
อ๋อ
กระต่ายจะมีทั้งหมดสามสายพันธุ์ที่ว่าเลี้ยงให้เด็กๆดูนะคะจะมีกำมะหยี่เนี่ย
ครับ อ๋ออันนี้
กำมะหยี่ฮอลแลนด์ลอบ หูตก
อืม
แล้วอันนี้จะเป็นกระต่ายแคะ กระต่ายแคะผสมอะค่ะ
ครับ
กระต่ายมันจะไม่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 ใหญ่เท่ากับกระต่ายเนื้อมันเป็นพันธุ์สวยงาม
อืม ครับ
ใหญ่สุดก็เท่ากับตัวที่วิ่งข้างล่างไหมคะ
อ๋อ
แต่ถ้ากระต่ายเนื้อมันจะตัวใหญ่กว่านี้อันนี้เป็นพันธุ์สวยงาม
มีแบบเด็กๆมาแล้วอยากขอซื้อกลับไปบ้างไหมครับเนี่ย
มีค่ะมี
เออ
บางทีเราเปิดตลาดที่เนี่ยก็ลูกค้าไม่ใช่เฉพาะเด็กๆหรอกผู้ใหญ่ก็ซื้อเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่
อ่า จับได้ใช่ไหมครับอ๋อ
ได้ค่ะได้ ทุกตัวจับได้หมดอันนี้ก็จะเป็นลูกยังเล็กอยู่
อ๋อ
อันนี้เป็น เนี่ยค่ะ จับได้สัมผัสได้ เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นฐานการเรียนรู้ให้กับเด็กๆให้เด็กได้สัมผัส
อืม ครับ อืม
ขนกระต่าย อุ้มกระต่ายจับกระต่าย เด็กบางคนไม่เคยเห็น
ครับวันนี้เห็นแต่ไม่เคยได้จับใช่
เราก็จะ ใช่ เราก็จะให้เขาสัมผัสว่าขนมันนิ่มไหมแล้วแล้วก็กระต่ายมันกินอะไรเป็นอาหารเราก็จะมีทั้งหมดสามสามอย่างให้เขาจะมีผักบุ้งมีอาหารแล้วก็มีแครอทให้เขา อันนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์กำมะหยี่ที่กำลังตั้งท้อง
อ๋อ ตอนนี้ท้องอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ กำลังตั้งท้องอยู่
ในหนึ่งท้องนี่เขาคลอดเยอะไหมครับ
อ่าประมาณห้าถึงหกตัว
อ๋อ
เนี่ยค่ะห้าถึงหกตัว
อันนี้หนึ่งคอกเลย
ใช่ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้านี่ก็ห้าตัว
ใช่ค่ะ อันนี้จะมีแค่สองตัวเพราะว่าของเขา เอ่อเพิ่งจะเป็นท้องแรก
อืม
ท้องสาว
เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปใช่ไหมครับไปดูแพะ
ครับผมครับผม
อ๋อ
เราไปดูแพะกัน เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโรงเรือนที่น้องเขาเพิ่งเริ่มทำ
อืม
เพิ่งทำยังไม่เสร็จทียังไม่ได้ปลูกลงเลย
ครับ
ยังไม่ประมาณสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์ยัง
อ๋อ
ยังไม่นั่น
ที่เราเห็นมาจากฝั่งโซนกิจกรรมโซนตลาดก็คือโรงเรือนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้แหละโรงเรือนนี้ นี่ปุ๋ยหมักที่เราหมักมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาปุ๋ยหมักนี่แหละ ไปไปปลูกเมลอน
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็ข้าว ข้าวที่เราเพาะเอาไว้เดี๋ยวจะมีเขามาดำนาเงี้ยครับ
อ๋อก็จะกล้าจากนี่ไปให้เขา
กล้าจะกล้าตรงนี้ไปไปดำนาอย่างเงี้ยครับ อันนี้จะเป็นแพะ ที่ว่าเลี้ยงแพะ และอันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นน้องที่เขาดูแล
โซนนี้เลยโซนแพะ
เลี้ยงแพะพี่ฟ้า แป๊บนึงล้างมือล้างมือแป๊บนึง ไปล้างมือ เดี๋ยวพี่เขาถาม
อันนี้แพะมีกี่ตัวครับเนี่ย
เอ่อตอนนี้มีอยู่ยี่สิบกว่าตัวครับ
ครับเป็นพันธุ์อะไรครับเนี่ย
เป็นมีพันบอแล้วก็มีซาเนนครับ
อ๋อ ซาแนนนี่เป็นแพะนมใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเราได้แบบเอานมแพะมาใช้ประโยชน์ไหมหรือว่า
เอ่อก็มีเอามา ทำสบู่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับแล้วก็แล้วก็มาทำไอติมครับ
ไอติมนมแพะ
ใช่ครับ
เวลาที่มีกิจกรรมเสาร์อาทิตย์ก็จะพาแพะไปนู่นด้วยใช่ไหมครับให้ป้อนนม
ใช่ครับ แล้วก็เวลาเด็กๆมาทัศนศึกษาก็จะพามา
อ๋อ
ตรงนี้ครับ
ครับ ขึ้นไปข้างบนได้ใช่ไหมครับ
ขึ้นได้ครับ
เยอะ คือโรงเรือนเลี้ยงแพะนี่ ที่เห็นมาคือเขานิยมทำให้มันสูงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเพราะว่าไม่งั้นเวลานั้นกลิ่นเยี่ยว
อ๋อ
มันจะมีแก๊สนะครับมันจะดันขึ้นมามันทำให้แพะเจ็บตาอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ ถึงขี้แพะแล้วก็ไปทำปุ๋ยอีกทีนึงใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อ
นั่นแหละเราก็จะไปทำปุ๋ยหมัก
อืม ครับสำหรับวันนี้นะครับกิจกรรมพาชม ศูนย์การเรียนรู้บ้านพรผู้สร้างนะครับก็จบลงแล้วนะครับสอง สอง อี พี ที่ผ่านมาเราก็มารับชมกิจกรรมเรียนรู้ ฐานต่างๆของศูนย์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่ก่อนจะจากกันไปนะครับก็อยากจะฝากท่านผู้ชมทางบ้าน ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานเพื่อติดตามข่าวสารการทำจิตอาสาต่อไปนะครับรวมไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านมีเรื่องเดือดร้อนนะครับสามารถติดต่อมาได้สามช่องทางนะครับ หนึ่ง คอมเมนต์มาใต้ไลฟ์สดเรานะครับ สอง inbox มาทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานและสามสายด่วนหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชนสละเวลาอุทิศตนไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
้ ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหนสมัครใจร่วมทำความดีรู้รักรู้สามัคคีปัญหามีช่วยกันแก้ไข ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ด
จิตีอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
ทุกชาติทุกศาสนาร่วมศรัทธากันทุกคน เพื่อผลประโยชน์ชุมชนมั่นคงถาวรผ่องใส ราชการเอกชน ประชาชนร่วมมือร่วมใจ สร้างเสริมคุณภาพงานให้พี่น้องไทยอยู่ดีกินดี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย